เหรอ มันไม่ใช่แค่เงินหรอกติน
ปัญหา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
Reaction
กฎแห่งรักดึงดูดนั่นเองนะคะทุกคน
yeah ค่ะซึ่งคู่ที่จะมาแสดงคู่กันนะคะ ก็คือเจมกับฟิล์มนั่นเอง ซึ่งเคยแสดงมาแล้วนะคะใช่
ไปแล้วเรื่องคุณชายนะคะ
แล้วก็แบบว่าดังทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็ ส่วนสำหรับเรามาดู teaser เรื่องนี้รอบสองแล้วคุณเจนมาดูรอบแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าคือตอนแรกก็นึกว่าเราจะไม่
อ่ะ ใช่
react เรื่องนี้เพราะว่าคุณเจนมาบอกแล้วก็จำชื่อเรื่องไม่ได้คือเราเห็นผ่านๆใน
อ่าอ่า
YouTube แล้วก็เลยกดเข้าไปแล้วก็แบบอ๋อเรื่องนี้เหรอก็เลยตรงกันว่า
ใช่ ใช่ ใช่
โอเคเจนอยาก react แล้วส่วนเราก็แบบมันดีว่ะเรามาดูกันว่าความมันดีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ไปค่ะคุณเจน
อุ้ย
แก เขาทำอะไรอ่ะ
นี่สวยมาก โอ้โห
ชนคนตาย เหมือนเด็ก เด็กที่เขาลูกหลานเขาตายนะคะ
ลูกเหรอหรือว่าหลาน
ผมชาญแสงเสถียรพงศ์เป็นทนายของคุณแทนไทยครับ
อุ้ย
แทนไทยคนชน
ที่คุณพูดหยอกมัน นี่คือราคาชีวิตของหลานผมเหรอ
นะคะชีวิตมัน แต่เล่นดีนะ
จะใช้เงินฟาดหัวผมเหรอ
เออ เฮ้ยแต่ฟิล์มเล่นดีนะ
หน้ามัน
อุ้ย
เวลาที่คุณโกรธเนี่ย มันทำให้คุณดูฮอตขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
อะไรอ่ะ
มึงอะไรอ่ะ
ทำแบบนี้ทำไมวะ ทำเรื่องเร็วๆแบบนี้เป็นเพราะเงินเหรอ มันไม่ใช่แค่เงินหรอกติน
ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันเกิดจากโครงสร้างทางสังคมที่มันไม่เป็นธรรม มันกดทับลงมาเป็นชั้นๆ เป็นไปตามกลไกความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ แล้วก็ควรจะยอมรับ แล้วก็แสวงหาผลประโยชน์จากมันไง
ถ้าทุกคนบนโลกแม่งคิดแบบคุณแม่งจะเป็นยังไงวะ
กูชอบ
ก็ช่างแม่งมันไง
กูชอบนักเขียนกูชอบนักเขียนที่ขยี้แบบ
อุ้ย เออเออ
ขยี้บทอ่ะ
คุณอย่าฝันเลยว่าคุณจะปกป้องหรือเรียกร้องความยุติธรรมให้กับหลานตัวเอง คุณอ่อนแอได้แต่เพ้อฝันถึงความดีที่มันไม่มีอยู่จริง
อุ้ยแรงมาก
อะไรวะ
แต่มันคือเรื่องจริงแหละ
โอ้
ถ้าผมไม่มีคุณ
ใช่มัน
ชีวิตผมจะเป็นยังไง
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย เกลียดสายตา
แรงนะ
เกลียดสายตาสุดท้าย
มันเหมือนเป็นการแบบ reaction กับคนดูอ่ะมึง
กูเกลียดแต่ แบบบึก
แบบ เรื่องที่คุณเห็นอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้อ้าวเอาละเปิดปมให้กูอีกแล้ว
จริงๆก็ได้อ้าว
เออ นั่นแหละ แล้วเราก็เลยแบบ เอ๊ะ มันยังไงนะ เออาอ๋อแต่คือตอนแรกอะฉันน่ะไปเห็นคลิปนี้ใน TikTok แล้วฉันน่ะชอบประโยคนึงมากก็คือแบบ เวลาคุณโกรธอะ
คุณ
มันทำให้คุณดูฮอตมากเลยนะ
เรา
กูแบบอะไรอะอะไรอะนี่มัน
กูรู้เลย
คือเรื่องอะไรอะเออ
ว่านักเขียนอ่ะสิงนิยายวาย
อืมใช่
สิงแบบสิงเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า
แบบมันขยี้นะบทเนี้ยมันมีความแบบ
เออใช่ใช่ แต่ว่าชอบบทที่ฟิล์มอ่ะพูดใส่แจมอ่ะว่า
เป็นคนพูด ชอบเหมือนกัน
แบบว่าโครงสร้างสังคมอ่ะมันแบบว่าบิดเบี้ยวมาจากความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ไขตรงนั้นได้
นุช แต่ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ย
แล้ว ใช่
ทั้งโลกอ่ะแล้วโลกจะเป็นยังไง
อืม ใช่ ก็ช่างมันดิ ช่างมันดิกูแคร์อะไรอ่ะ I don't care USA I don't care Boston เชิดมึงรู้จักไหมว่าเชิดไม่ใช่ไม่เกี่ยวเออนั่นแหละแต่ว่าชอบคำนี้แล้วเราก็ชอบคำว่าแบบคุณหยุดพูดถึงความดีที่มันไม่มีอยู่จริงสักทีได้ไหมคือแบบชอบกูอยากรู้ว่า
เลิศเลยเออ สิ่ง ดูเดือดเนาะ
จุดจบของการที่จะทวงความดีให้กับหลานตัวเองอ่ะจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาติดตามในเรื่องนี้ซึ่งกูรู้สึกว่าแต่งได้เจ้มจนมาก
เดือด ใช่ แล้วความแซ่บ ใช่เจ้มจนแล้วก็ความแซ่บของตัวฟิล์มอะที่เล่นเป็นทนายคือแบบ พี่แกจะแซ่บไปไหนวะ
ดีมาก แกนิ่งอ่ะนิ่งและกร้าวใจใช่
แกนิ่งแต่แกแซ่บนะเว้ยแบบหน้าแกเหมือนแบบก็หล่อแต่มันก็คือแบบมันแฝงไปด้วยแบบ
เหมือนคิด
เขามีอะไรบางอย่างที่แบบเชิญชวนให้มองเขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็เล่นหลายเรื่องแล้วก็ชอบอยู่คนนี้อะไรเงี้ยแล้วพอเขามาเล่นคุณชงคุณชายแล้วก็มาเล่นเรื่องนี้อีกเรื่องแบบกฎแห่งรักดึงดูดอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเลิศแล้วก็ตัวเขาเรียก
ใช่ ถูก เออเออเออ
character ของตัวละครอะที่มันแบบผู้ชายที่มันเสียความรักไปคนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนเขาเสียหลาน
อืม เออ แก้วตาดวงใจ
แก้วตาดวงใจไปเสียหลานไปกับอีทนายที่มันดูมีความแบบอะไรไม่รู้อะและดูการที่แบบว่าหอบผู้ชายเข้ามาในห้องนอนน่ะคืออะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาน่าจะสร้างหลักฐานหรืออะไรนี่แหละก็เดี๋ยวไปติดตามดูว่ามันจะร้อนแรงหรือมันจะมีอะไรให้เราน่าติดตามบ้างแต่คิดว่า
อืมอืม อืม
เนื้อเรื่อง มันน่าจะยิงในเรื่องไอ้ความยุติธรรมเนี้ยให้มากถึงมากที่สุดเลยว่าจะจบยังไงแล้วความที่เป็นทนายของทนายฟิล์มอ่ะเราเรียกว่าทนายฟิล์มแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าชื่อตัวละครจะเป็นยังไง
อืม อืม
เขาจะเปลี่ยนมุมมองความคิดไหมหรือว่าตัวของแจมอ่ะจะมาแบบช่วยพูดจนแบบเขามีสติขึ้นไหมตัวของทนายอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม อืม
subscribe กำลังใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างและจะแปะลิงก์นะคะของอันนี้ไว้ด้านบนด้านล่างท้ายคลิปสามารถไปดูหน้าจอเต็มๆนะคะเต็มๆจอใหญ่ๆได้เลยนะคะทุกคนก็ไปดูนะคะไปปั่นวิวกันว่าแบบให้มันพุ่งทะยานนะคะเผื่อเขาจะแบบว่ามาลงให้เร็วขึ้นเนาะพวกเราก็จะได้ดูกันเร็วขึ้นเพราะเราก็ติดตามอยู่นะคะคุณเจนโอเคสำหรับวันนี้ดูเป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
เออใช่ใช่ ใช่